สวัสดีครับผู้ชมครับกับผมอีกครั้ง TomStory Car X Lifestyle นะครับมาใน อี พี นี้นะครับทอมอยู่ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับที่บูธของ MITSUBISHI ครับและในปีนี้เองนะครับทาง MITSUBISHI ได้นำรถที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นำมาโชว์ให้เราได้สัมผัสกันบนเวทีนั่นก็คือรถที่อยู่ข้างๆทอมนะครับนี่คือ Mitsubishi XRT Concept นะครับถือว่าเป็นรถ concept car ที่ MITSUBISHI นำมาโชว์และหลายๆคนบอกว่านี่คือต้นแบบของการนำไปทำในส่วนของ All New Mitsubishi Triton และแย้มแย้มมาจากทางผู้บริหารนะครับว่า Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยจะมาในเดือนกรกฎาคม เราอาจจะต้องรอลุ้นกันให้ดีครับว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไรจะเหมือนกับเจ้า XRT Concept นี้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราจะมาวิเคราะห์กันดีๆนะครับว่าเจ้า Mitsubishi XRT Concept เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยที่ดูใหญ่โตขึ้นนะครับรวมไปถึงโลโก้ Mitsubishi ชัดเจน และก็รวมไปถึงไฟหน้าเองที่มีความแตกต่างจากเดิมอยู่พอสมควรเหมือนกัน เราลองไล่เรียงกันที่ด้านข้างกันหน่อยดีกว่านะครับกับเจ้า XRT Concept เราจะเห็นว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขามาในลักษณะที่ค่อนข้างบึกบึนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพร้อมลุยมากๆเลยนะครับโดยรวมเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างหล่อเลยทีเดียวนะแต่อย่างที่บอกไปครับว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับอาจจะมีการตัดทอนบางอย่างหรือเพิ่มบางส่วนเข้าไปก็ได้สำหรับ All New Mitsubishi Triton ที่กำลังจะมานะครับขยับมาด้านหลังกันหน่อยครับตามมาครับในส่วนของด้านหลังเองนะครับนี่ครับผมด้วยดีไซน์ของเขานะครับเราจะเห็นว่าเขาจะมีเหมือนสปอยเลอร์ด้านบนอยู่ด้วยเล็กๆนะครับแล้วก็โลโก้ Mitsubishi บริเวณนี้รวมไปถึงไฟท้ายที่แหมแอบแทบจะมองไม่เห็นนะว่าดีไซน์จริงๆแล้วเป็นอย่างไรเนี่ยแต่ว่าบริเวณนี้เราจะเห็นว่ามีโป่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือคอนเซปต์ของจริงจะเป็นอย่างไรไม่รู้ต้องติดตามกันให้ดีว่ากรกฎา All New Mitsubishi Triton ที่ถูกดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งเครื่องยนต์ใหม่ดีไซน์ใหม่ภายในใหม่ช่วงล่างใหม่จะมาจริงหรือเปล่าตามที่ Mitsubishi ได้บอกกับเราหรือเปล่าต้องติดตามกันให้ดีครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับในบูธของ Mitsubishi ยังมีรุ่นอื่นๆมาให้เราได้สัมผัสกันอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราลองไปเดินกันดูหน่อยดีกว่านะครับว่าที่บูธของ Mitsubishi จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างบอกเลยว่ามีอีกหลายรุ่นที่น่าสนใจตามทอมไปเลยครับไป เอาละครับ และในบูธของ MITSUBISHI เองนะครับ แน่นอนอีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้นอกจากรถที่อยู่บนบูธแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้า XRT Concept คันนั้นเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือ Xpander Cross ครับ แน่นอนเจ้าตัวนี้เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนอาจจะได้เห็นตัวจริงกันไปบ้างแล้ว แต่มาในคราวนี้นะครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ทาง MITSUBISHI เองก็นำรถคันนี้มาโชว์ให้เราได้สัมผัสเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงใครที่สนใจมาดูกันได้เอาตามมาเลย เราเข้ามาดูด้านในกันหน่อยดีกว่าเนาะ ด้วยดีไซน์ทั้งหมดนะฮะของด้านหน้านะครับแล้วก็รวมไปถึงภายในนะครับผมนี่หน้าจอแบบ Full Digital นะครับก็มาแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับผมจอระบบสัมผัสนะครับที่ให้มานะครับผมซึ่งก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Xpander Cross คันนี้นะครับใครที่ชอบรถที่ใช้ในการเดินทางแบบในสไตล์ครอบครัว ครอบครัวไปกันได้เยอะๆเนี่ยผมว่าคันนี้น่าจะสนใจแล้วก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนอย่างนี้ดีกว่า มานั่งแถวสองกันหน่อยดีกว่ามา ว้าว เป็นไงฮะ ก็ถือว่าโอเคนะ ตามสไตล์ของ Xpander Cross นะครับ ก็ข้างบนคุณสามารถปรับ องค์ปรับแอร์แถว สอง ได้นะครับผมนะครับมาตรวัดการขับขี่แบบ แอล ซี ดี แปด นิ้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงหน้าจอระบบสัมผัส เก้า นิ้วเนี่ย ผมว่าก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับการใช้งานแล้วล่ะสำหรับเจ้า Cross คันนี้นะ ผมถือว่าใครที่ชอบท่องเที่ยวนะ สายแคมปงแคมปิ้งนะ น่าจะถูกใจ โอเค อ่ะ เปิดท้ายหน่อยนะฮะ ปึ๊บ ว้าว ใหญ่โตเลย กว้างฮะ นั่งได้ เจ็ด คน เห็นไหมเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับ เจ้า Cross ของเรา ว้าว เยี่ยมเลยฮะ ขยับมาฝั่งนี้กันบ้างฮะ ว้าว เจ้าคันนี้จำได้ไหมคุณผู้ชม นี่คือ MITSUBISHI TRITON นะฮะ ที่ถูกจับแต่งและ modify เพื่อใช้ในการแข่งขันสำหรับเอเชีย Cross Country นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยนะครับ จากที่เราเห็นนะครับ เขาได้รางวัลที่ หนึ่ง Overall มาด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ MITSUBISHI เลยก็ว่าได้นะครับ และเป็นการบ่งบอกนะครับว่า MITSUBISHI โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Ralliart กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆของ MITSUBISHI กับความเป็น Ralliart น่าจะถูกใจและก็คงจะทราบกันไปแล้วนะสำหรับเจ้า MITSUBISHI TRITON คันนี้นะครับ นี่คือ MITSUBISHI Pajero Sport นะครับ เรียกได้ว่ามาทั้งตัว Elite Edition ด้วยนะครับ มาโชว์กันแบบเต็ม ๆ เลยนะครับ ที่บูธของ Mitsubishi Motor ที่งานบางกอก International Motor Show ที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่สนใจมาชมกันได้ที่บูธของ Mitsubishi Motor นะครับ เรียกได้ว่าแฟน ๆ ของ MITSUBISHI ต้องติดตามให้ดีนะครับ รวมไปถึงมาสัมผัสกันได้กับเจ้าตัว XRT Concept ต้นแบบกับความเป็น MITSUBISHI TRITON ที่หลาย ๆ คนบอกว่านี่คือตัวแทนของ Triton ที่กำลังจะมาในอนาคต ติดตามให้ดีอีกไม่นานเกินรอ ผมว่ามาแน่ ๆ กับ All New Triton ครับ วันนี้เวลาของ TomStory Car X Lifestyle คงจะหมดลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ อี พี หน้าครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ